ค่ะขอเรียนเชิญท่าน
ด้วย หัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิด
นะครับ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลนนทรีนะครับ ครูผู้ปกครองนักเรียนนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับกับผมในนามของอำเภอกบินทร์บุรีนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปลูกต้นไม้และดูแลต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อ รวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ 100 ล้านต้นในวันนี้นะครับ
นะครับ ก็สามารถเดินไปตามทางนะครับ แล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ เพราะเราขุดหลุมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฉีกถุงปลูกได้เลย ถุงก็สามารถฝังลงไปในข้างๆต้นไม้ได้นะฮะ นะครับ
สำหรับน้องๆที่มาจากแต่ละโรงเรียนคุณครูถามว่าเราหันหน้าออกจากตรงนี้ไปจุดบริเวณงานขวามือไปได้เลยนะคะทั้งสองฝั่งข้างทางไปได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ ไม่เกี่ยวส่วนของโรงเรียนออกทางขวามือค่ะทาง ส่วนผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสามารถไปนั่ง น้องๆนักเรียนนะคะแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านประชาชนจิตอาสาหรือผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะสามารถเดินไปหาต้นไม้ที่ท่านจะปลูกได้เลยค่ะอย่างน้อยคนละ1ต้นวันนี้ต้องได้ปลูกอย่างน้อย
นายก
เลยค่ะตามถนนสายนี้ไปเลยนะคะออกไปท่านสามารถไปได้สองฝั่งทาง
จีนบุรีสาขากบินบุรีนะครับทีมงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีเดี๋ยวนะ
หลังจากที่เราปลูกต้นไม้เครือข่ายต่างๆนะคะเป็นพันธุ์ปลาตะเพียนนะคะก็ในขณะนี้และที่สำคัญตอนนี้ ผู้ที่มาร่วมงานก็ได้กำลังปลูกต้นไม้อยู่จากทุกภาคส่วนปราจีนบุรีนะคะนำโดยโรงเรียนบ้านโนนสะอาด โรงเรียนวัดหนองหัวช้างมาร่วมปลูกต้นไม้กันนะคะนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละสถานศึกษา ท่านผอ.วันดีก็มาร่วมในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวเส้นทางท่องเที่ยวด้วยนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรง
นะครับ เดี๋ยว เงยหน้าดู เราต้องปลูกเลย ปลูกตับนะครับ 1,300 ต้นด้วยกันนะครับสองฝั่งทางกันช่วยกันดูแลนะครับอีก3 ปีนะครับเราก็จะมี
ความรู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้ร่วมกับกิจกรรมในวันนี้นะคะเพื่อ ภูมิทัศน์รอบถนนเส้นทางบูรพาคีรีของเรา
ช่วยเหลือในการถ่ายภาพทางอากาศ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็ มีแรงบันดาลใจที่จะร่วมกับทาง
น้ำทานขนมนะครับก็เชิญนะครับเชิญนะครับ
หน่วยงานที่มาร่วม เพื่อที่จะพัฒนาตำบลแล้วก็
ฝั่งนี้มีขนม
พัฒนาหมู่บ้านของเรา
สื่อสารออกไปนะคะด้วยการถ่ายภาพทางอากาศ
ขึ้นไปค่ะ